กันทำไร จงเชื่อใจเถิดนะทุกที พี่หนุ่มสุรินทร์ไม่เล่นเพราะเชื่อว่าดี รักษาสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมือง สุรินทร์ กับก็อวยพร ให้หลานมีความสุข ให้ครอบครัวมั่งมี ความรู้ตรงนั้นได้ขึ้นมาแล้วใจในคนคอยทุกของ ไรจังไร สาวใต้ไปไหมถิ่น อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ ให้ถึงถิ่นบ้านที่สักการ เจ้าไรเธอเจ้า ต้องรอยราสา แล้วคอยไปเลยดูราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี พี่หนุ่มสุรินทร์รักษาสุราษฎร์ใจ ไม่รู้โกกันทำไร จงเชื่อใจเธอตอบทุกที พี่หนุ่มสุรินทร์ไปเลยโปรดเชื่อว่าจริง รักษาสุราษฎร์ธานีจากใจพี่หนุ่มเมือง สุรินทร์ กับ ก็ขอบคุณ ปักหัวเพื่อนผู้ที่อยู่ตรงนี้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆกับให้มีความสุข ปีพ.ศ. 55กับขอบคุณน้องทอนมาครับผม
ครับไม่เคยได้ยินเสียงของผีหลวงร่างเลยผมครับตั้งแต่เข้าไปเล่นการเมืองครับการเมืองพี่น้องก็ไม่ใช่อย่างเดียวแค่ว่าบริหารให้พี่น้องประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับต้องร้องเพลงเป็นกันเวลาไปอ่านเลยพี่หลวงร่างมันไปร้องเป็นตอนไหนนะครับก็งงผมก็งงเหมือนกันนะครับพี่น้องครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่ท่านรอคอยนะครับจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ4 โมง 5 โมง ตอนนี้ทีมงานของเพื่อนมิวสิกพร้อมแล้วครับ อยากชมอยากเล่ขอเสียงดีครับ ขอบคุณครับ ช่วงเวลานี้พบกับทีมงานของเพื่อนมิวสิกเลยครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ รู้ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม.3และน้องยังจำขึ้นใจแค่ในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมันหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เดียวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของเราอีกฝันที่ว่าที่อยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเก่งแต่มีอีกฝั่งที่หนูยังเขียนบ่เต็มเป็นของเล็กๆที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูบ่กล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างที่หนู อยากเป็น